Barcode แบบไหนที่ถูกต้องตามกฎ Amazon FBA วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าโกดัง Amazon FBA เขาจะใช้ Barcode ในการระบุตำแหน่งสินค้า แล้วก็ใช้ในการจัดการพวกสินค้าคงคลัง และสำหรับคนที่ต้องการส่งของไปที่โกดัง Amazon FBA เนี่ยต้องรู้กฎในการใช้ Barcode ต่างๆค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้ Barcode แบบอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ UPC EAN หรือว่า JAN แต่มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าหากคุณใช้ Barcode เหล่านี้ คุณต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับรหัส ASIN ของทาง Amazon ก่อน ดังนั้น Amazon จึงแนะนำให้ใช้ Barcode ที่มีความเฉพาะของ Amazon FBA เลย เพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะโดย Barcode ของ Amazon เนี่ยเขาจะแบ่งตามสินค้าหมวดหมู่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีวันหมดอายุ สินค้าอุปโภค บริโภค แล้วก็สินค้าอื่นๆ คุณสามารถทำแล้วก็ติด Barcode เองได้ หรืออาจจะเลือกใช้บริการ Amazon Label Service ที่เขาจะช่วยในการปริ้นแล้วก็ติด Barcode ต่างๆ ให้กับคุณ แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาต่อ SKU ค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำและติด Barcode ที่ถูกต้องกันค่ะ สติกเกอร์ Barcode เนี่ยต้องเห็นชัด แล้วก็สามารถสแกนง่าย โดย1 Barcode เนี่ยจะต้องเท่ากับ1 SKU หรือว่า 1 สินค้าเท่านั้นค่ะ หากเป็นสินค้าที่มีความต่างสี ขนาดหรือว่าลักษณะใดๆเนี่ยก็ต้องทำการขอรหัส SKU ใหม่ค่ะ ซึ่งการลงทะเบียน Barcode จะอยู่ในขั้นตอนการลงทะเบียนสินค้าเพื่อขายบนเว็บ Amazon ค่ะ ในการปริ้น Barcode เราแนะนำให้ใช้เครื่องปริ้นความร้อนในการพิมพ์ ไม่ควรใช้เครื่องปริ้นธรรมดาหรือว่าเครื่องปริ้น inkjet เพราะว่ามันจะมีโอกาสในการเลอะและก็ลอกได้ง่ายค่ะ อีกทั้งต้องใช้ตัวอักษรที่เป็นสีดำสนิทพิมพ์ลงพื้นสีขาวเท่านั้น มีขนาด1x2 นิ้ว หรือ 2x3 นิ้วเท่านั้นค่ะ อย่าลืมทิ้งพื้นที่สีขาวรอบๆ Barcode ด้านข้างห่างประมาณ 0.2 นิ้ว ด้านบนและด้านล่างห่างประมาณ 0.125 นิ้วค่ะ ต้องมีคำอธิบายสินค้านั้นๆอยู่ใน Barcode ด้วย และมีรหัส ASIN หรือรหัส FNSKU การติด Barcode นั้นควรติดไว้ด้านนอกสุดของบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเห็นได้ชัด และมีพื้นผิวเรียบไม่ขรุขระเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการสแกนไม่ติดค่ะ และอย่าลืมว่าควรเว้นระยะจากขอบของบรรจุภัณฑ์ประมาณ 0.25 นิ้วในการติด Barcode ค่ะ จำไว้ว่า Barcode ต้องสามารถเห็นชัดสแกนได้ง่าย และสามารถอ่านข้อมูลได้ง่าย เพียงเท่านี้คุณก็สามารถส่งสินค้าไปขายบนระบบ Amazon ได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ